กลับเข้าสู่นารูโตะปะทะบีท <laughs> ในศึกเทพชนเทพ แต่ผมรู้สึกว่าวันนี้มันคงจะไม่เป็นเทพชนเทพแล้ว เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะผมจะมาเล่นตัวละครที่มีชื่อว่าไอเซนซูซูกิ มันนามสกุลซูซูกิใช่ไหม แต่ว่ามันคือไอเซนอะ ซึ่งไอเซนมันมีกี่ร่างแล้วดู นับพร้อมกันนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 10 ร่างด้วยกัน ผมแน่ใจว่าแต่ละร่างเนี่ยจะมี skill ที่ไม่เหมือนกัน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราไปเริ่มต้นที่ร่าง 1 และร่าง 2 กันเลยครับ มา สุ่มเอาอย่างเดียว ร่าง 1 ร่าง 2 มา แป๊บหนึ่งนะ ปิดเสียงก่อนนะฮะ ร่าง 1 ร่าง 2 อันนี้คือร่างที่ 1 นะ ร่างที่ 1 อยู่ข้างบน ร่างที่ 2 อยู่ข้างล่าง มาดูที่การโจมตีปกติของร่างที่ 1 ก่อน เป็นการใช้ดาบ แบบนี้ เชี่ย หา เชี่ย หา เปรียบเทียบกันตรงๆ ร่างที่ 2 อุ้ย อันนั้นเห็นไหม ร่างที่ 2 ขนาดการโจมตีปกติร่าง 1 ร่าง 2 ยังไม่เหมือนกันเลย มาดูกดลงและโจมตีธรรมดา ดูร่างที่ 1 ก่อนนะ ร่างที่ 1 เนี่ยจะเป็นการเคาน์เตอร์ แบบนี้ ไปอยู่ที่เดิม จ๋ามั่ว และร่างที่ 2 ล่ะ ร่างที่ 2 ก็เคาน์เตอร์เหมือนกัน แต่ว่าถ้าฟันเนี่ยจะไม่เหมือนกัน อันนี้คือมาดูร่างที่ 1 ใหม่นะ เห็นไหม ร่างที่ 1 จะวาร์ปไปหาข้างหลังคู่ต่อสู้ แล้วดูร่างที่ 2 แป๊บหนึ่งก่อน เนี่ย ร่างที่ 2 จะวาร์ปมาปาด แล้วก็สามารถต่อ combo ได้ต่อ ประมาณนี้ โอเค กลับสู่ position เดิม ตัวละครก็ยังเหมือนกันอีกแหม ผมก็แยกไม่ออก มาดูการกดขึ้นและโจมตีธรรมดาของร่างที่ 1 ร่างที่ 1 บิงนะ เป็นการบิงไปข้างหลัง ตัว โอเค กลับไปที่เดิมจ้ะ มาดูร่างที่ 2 บ้าง กดขึ้นและตีธรรมดา บิงเหมือนกัน แต่ว่ามันจะไม่ไปข้างบนนะ มันจะไปในแถวเดียวกับของตัวเองอะ แบบเนี้ย โอเค บิงทั้งคู่ เหมือนกันเป๊ะๆ มาดูที่ร่างที่ 2 ต่อ กดโจมตีหนักนะ ร่างแรกดิ ร่างแรกกดโจมตีหนัก เป็นการเรียกอุชิวะงิน ออกมา ใช้อันนี้ โอเค มาดูร่างที่ 2อะ โอ้โห ประเด็นนี้คุยยาวจอย2คือร่างที่2นะ ผมกดโจมตีธรรมดา จะเป็นการใช้วิถีมาร แค่1อันแต่พอผมกดค้าง จะเป็นการใช้วิถีมารเหมือนกันแต่ว่าจะเปลี่ยนรูปแบบ ฮะ ไม่เหมือนกันด้วยถ้าเราชาร์จแล้วให้สีเหลืองขึ้นที่เท้ามันจะเป็นการใช้วิถีมารอีกรูปแบบหนึ่งแต่ถ้าเราชาร์จเต็มมันจะใช้วิถีมารแบบนี้ โอเค ลงไปข้างล่างก่อน ลงไปข้างล่างเลย จะติดลิขสิทธิ์เพลงไหมเนี่ย เดี๋ยว เมื่อไหร่เพลงจะจบเมื่อไหร่เพลงจะจบ โอ้โห โอ้โหไอเซนไอเซน ไอเซนเอ้ย ไอเซน โอ้โห ลิขสิทธิ์ทั้งนั้น เป็นไง โอ้โหนี่แค่กดโจมตีกดชาร์จและโจมตีนะ มาดูที่จอยหนึ่ง มาดูที่ตัวล่างหนึ่งกดลงแล้วก็กดโจมตีหนัก โอเคการใช้สายฟ้าเฉยๆมาดูที่ล่างนี้ มาดู ที่ล่างสองกดลงแล้วก็กดโจมตีหนัก เคาน์เตอร์อีกแล้วเคาน์เตอร์สองทางเลย โอ้โห ร่างสองมันจึ้งจังกดขึ้นแล้วกดโจมตีหนัก อิชิโตโคโคโร แบบนี้ อิชิโตโคโคโร มาดู ที่ล่างอันนี้กัน ล่างอะไรอ่ะล่างสองล่างสองกดขึ้นแล้วโจมตีหนัก อย่าบอกนะฝ่ายศัตรูเดินมาไม่ได้อ่ะโอ้โห มันโกงอ่ะเนาะ ก็ต้องเข้าใจว่าร่างสองมันโกงกับเพื่อนถูก ร่างสองมันโกงกับเพื่อนนี่ ตึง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 มาดูที่ร่างแรกอันติ ไม่เอาสิเดี๋ยวไปอยู่ position เดิมอย่าแยก position ผมงง เดี๋ยวคนดูงงร่างแรกกด ulti นะ อ๋อ วิถีมารที่อันนี้ใช้ ulti คือร่างที่สองกดโจมตีหนักธรรมดา มาดูที่ร่างสองกด ulti บ้าง โอ้โห เดี๋ยวมันเกินไปไหมมันเกินไปไหม กดขึ้นแล้ว ulti นะ อะไรอ่ะอ๋อ ม้วนเป็นปลากระป๋องเลยขอใช้ให้โดนกดขึ้นแล้ว ulti ของร่างหนึ่ง ตุ๊ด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  กดขึ้น ulti ของร่างสองบ้าง อะไรอะ
能力は完全再認。
อะไรอะ บังใครเหรอเอ้ยไม่ใช่ดิชี้ใครดิ ชี้ใครดิไล่นานมาก ลืมไปว่าไอเซนมันใช้บังไคยังไม่ได้หรือว่ามันใช้ได้ผมไม่รู้ใช่ไหมมันใช้ได้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ แล้วก็มาดูที่ กดลงแล้วก็อันติของร่างหนึ่งบ้าง ลงนะกดลงนะ เอ้ยไปกลับเลนตัวเองดิกลับเลนตัวเองกดลงแล้วอันติของร่างหนึ่ง อะไรอะไร โอ้โห เป็นการสร้างลูกบอลมาเดี๋ยวผมขอใช้ให้ดูแล้วกัน อันนี้ร่างหนึ่งอยู่นะ แวบนี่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 ว้าวเอสมัดอัคคีเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอเซนมาองมาเอสมัดอัคคีอะไรเล่า มาดูที่ ร่างสอง กดลงแล้วอันติ
自分の知るアイゼン宗介ではないか。
เฮ้ย ไอเซน
君の知るアイゼン宗介
เดี๋ยวทำอะไรอ่ะทำไมนานจังอ่ะ
どこにもいはし
ฮะ อะไร อะไรอ่ะ ฮะฮะ ฮะ เดี๋ยวอะไรอ่ะ เออ เออ คือ
波動の90黒羊。
คืออะไรอ่ะ อันติไอเซนทำอะไรได้อ่ะหรือว่าเพิ่มเลือดลดเลือด อย่างนี้เหรอ ผมไม่แน่ใจ เนาะ โอเคตึงมากไอเซนรู้แล้วว่าตึง โห โอ้โห โคตรตึงเลยว่ะไอเซน อันติทำอะไรได้ไม่รู้ผมไม่รู้ ผมจะลองกดแปลงร่างของร่างแรกก่อนเนาะร่างแรกอยู่ข้างบนนี่นะกด แปลงร่าง แปลงร่างได้ไหม แปลงร่างไม่ได้ ทำถูกเฮ้ยอะไร แล้วมาดูร่างสองดูดิร่างสองแปลงร่างได้ไหมกด แปลงร่างไม่ได้ร่างสอง แล้วเดี๋ยวผมติดใจว่ะ
自分の
อันนี้คืออะไร
宗介ではないか。
อันนี้คืออะไร
君の知るアイゼン宗介など最初からどこにもいはし。
คือทำให้เลือดตัวเองเต็มเหรอน่าจะใช่มั้ง เฮ้ยอะไร ฟิงฟิงฟิง ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวไอเซนร่างแรกกับร่างสอง ผมกลัวว่าถ้าผมเล่นไปครบทุกสีร่างมันจะแบบ เวลามันจะนานเกินเอาเป็นว่าร่าง3ร่าง4ไว้ EP หน้าแล้วกันเอาทีละ2หรือ3หรือ3ร่างดีกว่าเนาะเจอกัน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ